ดึกดื่นคืนนั้นนักท่องไพรชาวเมืองทั้งสามคนได้ชักชวนกันไปส่องสัตว์หมายใจจะเอาวัวแดงมาอวดสักตัว โดยที่ไม่ให้ชาติทิดเหลิมและหมึกติดตามไปด้วย ทำได้แค่นั่งผิงไฟรอ ทว่าขณะที่นายชาติกำลังพูดคุยกับทิดเหลิมด้วยท่าทีมีกังวล พลันมีเสียงดังกังวานดังก้องขึ้นคล้ายเครื่องดนตรี มันดังทุ้มโมงทุ้มโมงคล้ายกับขบวนแห่แหนอะไรสักอย่าง เสียงนั้นดังมาจากหมู่ก้อนหินใหญ่มีแนวต้นไม้ขึ้นพอโปร่งตาแผ่พุ่มพลึกบดบัง หากฉายไฟตามกำลังไฟจะไปถึง จะเห็นคล้ายบ้านเรือนปลูกใกล้ชิดกัน ลมพัดวูบใหญ่ฟังดูคล้ายเสียงโห่ร้องของคนหมู่ใหญ่ ยิ่งใครเงี่ยหูฟังจะจับสำเนียงพื้นถิ่นของคนอีสานใต้ จากนั้นเสียงร้องลำทำเพลงทำนองกันตรึมแบบที่ทุกคนเคยได้ยินได้ฟังก็ตามมา เสียงปี่ซอที่ดังขึ้นผสมกับเสียงร้องคร่ำครวญหวีดหวิววังเวงจนหน้าหวาดหวั่น ทิดเหลิมนั่งฟังอยู่นานจึงนึกขึ้นมาได้ คำเตือนจากพ่อของตนและพรานรุ่นเก่าที่เคยเล่าให้ฟัง เอาแล้วไงทุ่งผีโหเรามาถึงแล้วไง ทิดเหลิมปากคอสั่นพูดขึ้น ก่อนจะสำทับด้วยท่าทีตนก นายชาติเสียงนี้เสียงผีโหจะมีอาเพศเกิดขึ้นแน่นอน ทิดเหลิมพูดพลางสะกิดหมึกให้ตื่นตัวอย่าเอาแต่เหม่อ ขณะนั้นเองที่นายชาติกำลังจะลุกขึ้นไปตามกลุ่มนายจ้าง พลันได้ยินเสียงปืนรัวดังขึ้นหลายนัด พร้อมเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังอื้ออึงมาจากทางลำห้วย ไปเร็วพวกเราถ้าจะเกิดเรื่องใหญ่แล้ว นายชาติพูดก่อนจะวิ่งนำหน้าทิดเหลิมกับไอ้หมึกมุ่งหน้าตรงไปยังทางต้นเสียง ช่วยด้วยช่วยผมด้วย จู่ๆร่างของจ่าต้อยก็โผล่ออกมาจากเงามืด มาถึงก็ล้มลงดิ้นทุรนทุราย ขาข้างหนึ่งมีบาดแผลฉีกขาด ไม่ทันที่คนทางนี้จะขยับตัว ร่างของจ่าต้อยก็ถูกบังเสงซึ่งทรงพลังมาก กระชากหายเข้าไปในความมืดอีกครั้ง ชาติทิดเหลิมหมึกวิ่งกรูไปถึงฉายไฟค้นหาพบเพียงรอยครูดเป็นทางกับรอยเลือด ผู้ใหญ่เพิ่มสั่งให้แยกย้ายออกไปค้นหา หมึกร้องบอกว่าเจอนายเกษมแล้วนอนตาเหลือกค้างสภาพตายสนิท หมึกเอามือปิดปากแทบจะอ้วกพุ่งเพราะที่เห็นนั่นลำตัวขาดครึ่งไส้ทั้งพวงไหลออกมากองข้างนอก ภาพที่พบเห็นตรงหน้าทำให้คนทั้งสามถึงกับตะลึงงัน จระเข้ตัวใหญ่กำลังกัดกินช่วงล่างที่ขาดไปของนายเกษม จนน้ำในลำห้วยแตกกระเพื่อมเป็นฟองขาวปนแดง แน่นอนว่าชาติกับทิดเหลิมต่างพากันระเบิดกระสุนเข้าใส่มันทันที แต่หาได้เป็นประโยชน์อันใดไม่เมื่อมันผุดดำว่ายหายลงไปก้นห้วย จนปัญญาที่จะติดตาม ความมืดมิดทั้งยังอยู่ใต้น้ำผ่านจะทำให้คนที่มีชีวิตเหลือรอดอยู่จะเกิดอันตรายไปด้วย ต่อมาก็เจอชิ้นส่วนร่างกายคาดว่าน่าจะเป็นของจ่าต้อย ไม่ต้องเดาอีกแล้วเจ้าตัวคงไม่มีชีวิตในเมื่อเสียเลือดมากออกปานนั้น อีกทั้งยังพบร่องรอยกระสุนปืนบนศพของจ่าต้อยอีกด้วย คาดว่าน่าจะเป็นการยิงพลาดไปโดนกันเองเพราะนายไพรวันได้หายตัวไป ไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง ทางด้านไพรวันตอนนี้หลังจากที่พากันเล่นพิเรนจนโดนดีเข้าให้ ด้วยเห็นว่ามีจระเข้ตัวหนึ่งนอนนิ่งอ้าปากตากน้ำค้างท่ามกลางแสงจันทร์บนลานหิน ไม่รู้ว่าจะตั้งใจหรือผีไพรสิงสู่ จ่าต้อยขอให้ไพรวันถ่ายรูปให้ขณะจะเข้าไปใกล้จระเข้พร้อมทำท่าเล็งยิงแต่ไม่ได้ยิง โดยจะรอให้คนทางนี้กดชัตเตอร์เสียก่อน พอกดดังแซะพร้อมกับแสงสว่างวาบจากแฟลชสะท้อนเข้าดวงตาสีอำพัน ในเสี้ยววินาทีนั้นไอ้เขี้ยมได้พุ่งเข้างับขาข้างซ้ายของจ่าในทันที นายเกษมจึงยิงปืนใส่มันแทบจะหมดแม็ก ก่อนที่มันจะนิ่งสนิทเหมือนตาย นายเกษมชะล่าใจเข้าไปใกล้หมายจะงัดปากจระเข้เอาท่อนขาของจ่าต้อยออกมา แต่แล้วเหตุการณ์อันน่าสะพรึงจึงเกิดขึ้น ไอ้เขี้ยมจระเข้ป่าหนังหนายังกับยางรถยนต์เคลือบด้วยตะไคร่น้ำจนเขียวคลัก หาได้สิ้นฤทธิ์ได้ง่ายๆ การแกล้งตายเป็นวิสัยของมันอยู่แล้วแม้แต่การนอนอ้าปากรอเหยื่อก็เช่นกัน นายเกษมไม่ทันได้ตั้งตัวถูกมันงับช่วงล่างดึงลากลงน้ำ เพียงเสี้ยววินาทีที่มันสะบัดร่างทำให้ร่างของเกษมขาดออกจากกัน โดยที่ยังร้องโอดโอยมองท่อนร่างของตนถูกมันกัดกิน ก่อนจะสิ้นใจในเวลาไม่นาน ไพรวันในเวลานั้นทำได้เพียงยิงปืนอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่มันจะลุกขึ้นยืนเป็นอสูรร่างใหญ่ในตาสีแดงสุกโล ไพรวันสติแตกกราดยิงจนหมดแม็กแล้ววิ่งหนีสุดชีวิตไม่ได้สนทิศสนทาง หวังเพียงออกไปให้พ้นจากลำห้วยเป็นอันพ้นเขตอันตราย ในขณะที่อสูรร้ายหัวเป็นจระเข้ ได้วิ่งไล่ตามเขาชนิดฝีเท้าทันกัน ไพรวันเหลือบไปเห็นแสงจากกองไฟที่คาดว่าน่าจะเป็นแคมป์ที่พักของตน เลยรีบวิ่งไปตามแสงไฟนั้นในทันที แต่ทว่าเมื่อไปถึงมันหาใช่อย่างที่เขาคิดเอาไว้ไม่ กองไฟขนาดเล็กบริเวณกองหินกลางทุ่งโล่งแห่งนั้นมีผู้คนนับสิบนั่งรายล้อมเป็นกลุ่ม การแต่งกายของพวกเขาคล้ายไม่เหมือนคนในยุคปัจจุบัน ขณะนั้นเองได้มีการละเล่นพื้นเมือง ขบวนแห่หญิงสาวที่แต่งตัวสวยงาม ร่ายลำบรรเลงตามเสียงเพลงฟังดูแล้ววังเวงจับใจ ไพรวันยืนสังเกตผู้คนเหล่านั้นกำลังทำบางสิ่ง พอมองให้เห็นชัดเขาเองแทบจะอาเจียนพุ่ง นั่นคือร่างกายของมนุษย์เปลือยเปล่าเพียงท่อนบนที่ถูกย่างไฟจนเกรียม กลุ่มคนทั้งหญิงทั้งชายคนเฒ่าคนแก่หรือแม้กระทั่งเด็กเล็กต่างพากันเข้าลุมฉีกกระชากเอามากินอย่างมูมาม เมื่อคนกลุ่มนั้นเห็นไพรวันเลยจะหันมาจับตัวเขา แต่ละคนถือเหล็กแหลมใช้แทงเข้าที่คอของเขา ไพรวันร้องเสียงหลงจนสติของเขาได้ดับวูบลง มารู้สึกตัวอีกทีผู้ใหญ่เพิ่มกับทิดเหลิม หมึกได้มาถึงตัวแล้ว ไพรวันอยากคิดว่าหลับฝันไปแล้วตื่นขึ้นมา กลับพบว่าทุกคนอยู่ในวงล้อมของชาวบ้านลึกลับที่ล้อมไว้ทุกด้านแล้ว พี่สุบินจะช่วยผมด้วย ผู้ใหญ่ลองเรียกออกไปถึง3 ครั้ง ผีหลายพวกนี้สมัยเป็นคนมีวิชาเก่งกล้าพอตัว ลำพังผีตนหรือผีสองตนรับมือได้แน่ แต่ยกขโยงกันมาทั้งหมู่บ้านมันเกินจะรับมือไหว ไวเท่าทันความคิดร่างชายชราหนวดเคราขาวของตาแก่หาสมุนไพรที่พบกลางป่า ได้เดินออกมาด้วยสีหน้าเฉยชา พอเห็นหน้าผู้ใหญ่ก็ชี้หน้าต่อว่า เออกูรู้แล้วโว้ยมาตั้งแต่ได้ยินเสียงปืนยิงสู้กับจระเข้ผีแล้ว ตาแก่ออกมายืนขวางหน้าใช้น้ำเสียงดังห้าวไปยังในบ้านหรือนายผีของทั้งหมดในนี้ แกขอให้ใช้สันติ หากคนเหล่านี้ทำผิดทำพลาดจะให้ทำพิธีขอขมาเส้นสวงจนกว่าจะพอใจ ขอเพียงอย่าได้เอาชีวิต ที่ตายไปก็สมควรแก่โทษแล้วอย่าถึงกับเอาชีวิตคนที่เหลือเลย ผีตนที่มีหัวเป็นจระเข้ส่งเสียงคำรามโต้ตอบ แล้วกราดนิ้วชี้ไปยังทุกคน จากนั้นตาแก่ไม่มีใครเข้าใจภาษา อุบะก็บอกแล้วไงไอ้คนทำก็ตายไปแล้วสมควรแก่โทษเจ้าพวกนี้มันไม่เกี่ยว การเจรจาไม่เป็นผลผู้ใหญ่เพิ่มพอมีกำลังหนุนมีใจฮึกเหิมอยากสู้ แกมีควายธนูจะปล่อยออกไปไล่ขวิด เก็บควายธนูกระจอกกระจอกของเอ็งไว้ก่อนเถอะไอ้เพิ่ม ข้าจะให้เด็กๆของข้าออกโลงเอง โธ่พี่สุบินไว้หน้าผมบ้างก็ได้ ผู้ใหญ่เพิ่มตอบเสียงหงอย ผีหัวจระเข้ยกแขนสองข้างโบกเข้าเป็นคำสั่งให้ฝูงผีเร่งปลิดชีพ ผู้ใหญ่เพิ่มเร่งเอาควายธนูออกมาให้ขยายร่างเตรียมรับมือ ผิดกับตาแก่หนวดเคราขาวกลับหัวเราะชอบใจ เออแน่เออแน่มันอยากลองของกับกูเจ้าทุ่งบัวแดง หุ่นฟางในย่ามถูกนำออกมาแต่ละตัวมัดด้วยด้ายแดงมีรูปร่างคล้ายคนถือดาบ พอนำไปวางบนพื้น ทันใดนั้นแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นคล้ายแผ่นดินไหว ต้นตอของเสียงเล่งเข้ามาลายล้อมชาวบ้านอีกชั้น ในเงามืดเห็นเป็นคนขี่ม้าถือหอกถือดาบมีมากกว่าผีชาวบ้านเสียอีก ผู้ใหญ่เพิ่มปากคอสั่นร้องบอกว่า นี่คือพรานหุ่นพยนต์นักรบของพี่สุบิน มีมาเป็นกองทัพขนาดนี้ผีเผลอที่ไหนจะกล้าสู้ เหตุร้ายยุติลงพวกผียอมแพ้ ตาแก่หัวเราะเสียงทุ้มเก็บหุ่นพยนต์ใส่ย่าม ก่อนจะเดินหายเข้าไปในเงามืดเช่นเดียวกับขามา ผู้ใหญ่เพิ่มยกมือไหว้ตามหลังรู้ว่าคนคนนี้เข้าขั้นเกจิแล้ว ต่อมาไพรวันได้ฟื้นคืนสติ พบว่าตนเองกำลังถูกหามร่างกลับที่พัก ปากก็ถามหาเพื่อนอีกสองคน นอกจากกองเลือดกับชิ้นส่วนร่างกายแล้วหาร่างกายส่วนใหญ่ไม่พบคาดว่าจะเสียชีวิตแล้ว สองคนที่ช่วยกันหามก็ทิดเหลิมกับหมึก พากันออกจากป่าละเมาะกลางทุ่ง โดยมีผู้ใหญ่เพิ่มกับชาติวิ่งติดตามมาด้วย อีกอาทิตย์ต่อมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ไพรวันแม้ร่างกายภายนอกมีเพียงบาดแผลฟกช้ำเล็กน้อย แต่บาดแผลในใจลึกล้ำเกินเยียวยา ได้กลายเป็นคนเสียสติไปแล้ว ปากก็เพ้อตลอดเวลาว่ามีปีศาจจระเข้ที่ตัวเป็นคนหัวเป็นจระเข้วิ่งไล่ตาม เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันไล่จับเอามามัดไว้บนเตียง ได้กลายเป็นผู้ป่วยจิตเวชต้องใช้เวลารักษาอีกนาน ส่วนเพื่อนอีกสองคนได้กลายเป็นบุคคลสูญหาย เฉกเช่นเดียวกันกับคนที่หาญกล้าเข้าไปในทุ่งผีโห่มานักต่อนักก่อนหน้านี้ คณะท่องเที่ยวทุ่งวัวแดงส่วนใหญ่รอดกลับมา คนเจ็บถูกส่งตัวให้ญาตินำไปรักษา ผู้ใหญ่เพิ่มกับชาติปิดปากเงียบ ส่วนทิดเหลิมไปได้งานใหม่ คือพ่อครัวในร้านอาหารของเถ้าแก่เฮง เมนูเด็ดที่ทำคือผัดเผ็ดเก้ง ส่วนสาเหตุที่ร้านนี้มีเนื้อเก้งมากมาย มาทำเป็นเมนูเด็ดอยู่เสมอนั้น คนที่รู้ความลับมีไม่กี่คน สองคนในนั้นคือผู้ใหญ่เพิ่มกับลูกเขย ส่วนหมึกไปทำงานเป็นกุลีแบกข้าวสารของโรงสีในตัวอำเภอ เมื่อสองคนนี้กลับมาเยี่ยมบ้านพร้อมกัน มักจะมีคนถามถึงเหตุการณ์ที่ทุ่งบัวแดง ทิดเหลิมกับหมึกจะบอกแต่เพียงคนสูญหาย เพราะถูกจระเข้ลากลงไปกินในน้ำ ไม่ใช่เรื่องอาถรรพ์อะไรทั้งนั้น ในหมู่คนที่มาฟัง มีตาแก่หนวดเคราขาวที่รู้ว่าสองคนนี้พยายามบ่ายเบี่ยง ไม่ยอมพูดความจริง และลุงไม่ใช่ผีเจ้าป่าแน่นะ หมึกร้องละล่ำละลักเหมือนเห็นผี เฮ้อข้าก็คนเหมือนกับพวกเอ็งนี่ละวะ แค่แวะมาเอาเสบียงกับหาดื่มเหล้าขาวนิดหน่อย เลยมาได้ยินพวกเอ็งพูด ที่พวกเอ็งรู้มามันยังไม่หมด จงรู้ไว้ซะด้วย ป่าละเมาะกลางทุ่งมันคือที่ตั้งหมู่บ้าน และที่ทิ้งศพของชาวเขมรโบราณที่ตายห่ากันยกหมู่บ้านยังไง ถ้าพวกเอ็งยังได้ยินสำเนียงร้องจะเลียงแบบเพลงกันตรึมก็ชัดเลย